Motorola Edge 20 ไม่ได้มีมาแค่ 3 รุ่นแต่มีถึง 4 รุ่นด้วยกัน สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Motorola นะครับเจ้า Motorola Edge 20 Series เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทาง Exclusive ข้อมูลล่าสุดเนี่ยจาก Deal and Tech นะครับเขามีการเปิดเผยว่าเจ้าตัว Motorola Edge 20 ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 5 สิงหาคมนี้เนี่ยไม่ได้มีมาแค่ 3 ตัวนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยนะครับก็คือเจ้า 3 โมเดลที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยก็คือเจ้าตัว Motorola Edge 20 Lite Motorola Edge 20 แล้วก็ Motorola Edge 20 Pro ก็คือตัวท็อปของเขานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทาง Deal and Tech เนี่ยก็มาแจ้งมา confirm กับเราเนี่ยว่ามันจะมาด้วยกันอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Motorola Edge 20 Fusion นั่นเองนะครับทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว ข้อมูลของเจ้าตัวมือถือรุ่นนี้เพราะว่าเจ้าตัวมือถือรุ่นนี้โมเดลตัวนี้เนี่ยจะ มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าจะเปิดตัวในแค่อเมริกาเท่านั้น แล้วผมเองเนี่ยก็เชื่อว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Motorola เนี่ยก็คงจะเห็นพวกรูป leak render ต่างๆของเจ้าตัว Motorola Edge 20 มาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในเรื่องของสเปคของกล้องเราจะมาพูดในเรื่องนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Motorola Edge 20 Fusion เนี่ยมันจะมีความแตกต่างนิดนึงกับเจ้าตัว Motorola Edge 20 Pro นะครับเพราะว่าในเรื่องของกล้องเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเซ็นเซอร์หลักแน่นอนคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นเซ็นเซอร์108 ล้านเมกะพิกเซลนะครับส่วนเจ้าตัว Ultra Wide จะอยู่ที่ 16 ล้านเมกะพิกเซลแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับเจ้าตัว Edge 20 Pro เนี่ยยังมีการใส่เจ้าตัว Telescope นะครับหรือว่า Periscope 5x Optical Zoom มาด้วยความละเอียดของเจ้าตัว Periscope เนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้านเมกะพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้า ของเจ้าตัว Motorola Edge 20 Pro เนี่ยจะให้มาถึง 32 ล้านเมกะพิกเซลแต่ก็ซึ่งเป็น เทคโนโลยี Pixel Binning อยู่แล้วนะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มา 4,500 mAh ก็ไม่ได้มากไม่ได้มายสักเท่าไหร่ก็ถือว่า กำลังพอดีดีกว่านะครับส่วนเจ้าตัว Motorola Edge 20 Fusion ที่เพิ่งเปิดออกมาเนี่ยที่เพิ่ง confirm ว่าจะหลุดออกมาแน่นอนเนี่ยนะครับ จะใช้เซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ 108 ล้านเมกะพิกเซลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของ Ultra Wide จะถูกลดเมกะพิกเซลลงมาอยู่ที่ 8 ล้านเมกะพิกเซล และก็อีก 2 ล้านเมกะพิกเซลที่เหลือเนี่ยจะเป็น macro lens นะครับ แต่สิ่งที่ดีในตัวของ Edge 20 Fusion เนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาเรามาถึง 5,000 mAh เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยขอพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการ confirm ออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าตัว Motorola Edge 20 เนี่ยจะได้ใช้ชิป Snapdragon 778 นะครับ ส่วนในตัวท็อปสุดๆเนี่ยคาดการณ์กันไว้เนี่ยว่าจะได้ใช้ชิป Snapdragon 870 นะครับ แต่ว่ามันเหลือแค่ไม่กี่วันนะครับ ก็จะเปิดตัวแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยสนใจรุ่นไหนคิดว่าตัวไหนน่าจะเข้าไทยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องนอกเนี่ยสนใจตัวไหนมากที่สุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดแล้วก็แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ subscribe